สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ เมื่อมีการซื้อประกันรถหลายๆคันก็จะมีส่วนลดกลุ่ม ส่วนลดกลุ่มคืออะไรครับ วันนี้เรามาคุยรายละเอียดทั้งหมดในเรื่องของส่วนลดกลุ่มนะครับ ส่วนลดกลุ่มเนี่ย ก็เหมือนกับส่วนลดในการซื้อสินค้าทั่วๆไป เมื่อมีการซื้อขายในปริมาณมากๆเยอะๆก็จะมีส่วนลดพิเศษเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันครับในเรื่องของประกันรถยนต์ก็เช่นเดียวกันเมื่อมีการซื้อทีละหลายๆคันก็จะมีส่วนลดเพิ่มขึ้นมาเหมือนกับการซื้อขายสินค้าประเภทอื่นโดยปกติแล้วบริษัทประกันภัยก็จะเสนอส่วนลดกลุ่มให้ในกรณีที่ซื้อประกันรถยนต์ตั้งแต่3คันขึ้นไปส่วนลดที่จะได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10% ของเบี้ยประกันซึ่งไม่น้อยทีเดียวเลยครับถ้าเบี้ยประกันอยู่คันละ10,000กว่าบาทก็ 10% ก็คันละ1,000กว่าบาทก็3คันขึ้นไปก็ เกือบ 5,000 นะครับอันนี้ มันก็เป็นประโยชน์สำหรับ ผู้เอาประกันผู้ใช้รถผู้ซื้อประกันในแต่ละบริษัทเขาก็จะกำหนด เงื่อนไขสำหรับการได้ส่วนลดกลุ่มไว้เช่นเดียวกันโดยเงื่อนไขเนี่ยจะมีดังนี้คือ เงื่อนไขแรก ต้องเป็นบริษัท ประกันเดียวกันเท่านั้นนะครับและต้องซื้อตั้งแต่3คันขึ้นไป เป็นบุคคล เดียวกันหรือนามสกุลเดียวกันหรือเป็นญาติพี่น้องเดียวกันก็ได้แต่ต้องซื้อพร้อมกันเช่นบริษัท A ซื้อประกัน รถยนต์ตั้งแต่3คันขึ้นไปอันนี้ก็จะได้รับก็สามารถที่จะขอส่วนลดกลุ่มได้เช่นเดียวกันหรือ1คูณ2คูณ3คูณ4เป็นพี่น้องนามสกุลเดียวกันก็ซื้อประกันรถยนต์พร้อมกันแบบนี้ก็ได้ส่วนลดกลุ่มเช่นเดียวกันและบริษัทประกันภัยส่วนใหญ่จะให้รถทุกคันที่เอาประกันเนี่ยจะต้องทำประกันประเภทเดียวกันความคุ้มครองเหมือนกันเท่านั้นถึงจะได้รับส่วนลด กลุ่ม หากไม่พร้อมกันส่วนลดกลุ่มเนี่ยจะได้เฉพาะคันที่3และคันต่อไปเท่านั้นการทำประกันภัยพร้อมกันในที่นี้หมายถึงแจ้งงานพร้อมกันแต่วันคุ้มครองเนี่ยอาจจะไม่พร้อมกันก็ได้ แล้วก็ถ้าซื้อหรือแจ้งงานไม่พร้อมกันคันที่1คันที่2ก็ยังไม่ได้ส่วนลดกลุ่มนะครับรอจนกว่าจะมีคันที่3คันที่3ถึงจะได้รับส่วนลดกลุ่มบริษัทประกันส่วนใหญ่จะกำหนดให้เราต้องเลือกระหว่างส่วนลดกลุ่มกับส่วนลดประวัติดีดังนั้นท่านที่มีส่วนลดประวัติดีอยู่แล้ว คือประมาณ 20% ก็จะไม่ได้รับส่วนลดกลุ่มอีกเนื่องจากส่วนลดกลุ่มเนี่ยและส่วนลดกลุ่มจะเป็นส่วนลดที่แยกต่างหากจากส่วนลดอื่นๆเช่นส่วนลดกำหนดตัวผู้ขับขี่หรือส่วนลดในเรื่องของการติดค่าเสียหายส่วนแรกสำหรับการเอาประกันภัยในกรมธรรม์นั้นๆส่วนลดกลุ่มนอกจากจะเป็นผู้เอาประกันคนเดียวกันแล้วเนี่ยบางบริษัทเขาก็ยังกำหนดว่าถ้าเป็นลูกจ้างหน่วยงานเดียวกันบริษัทเดียวกันก็จะส่วนลดกลุ่มแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องมี รถอย่างน้อย20คัน ขึ้นไปบริษัทประกันภัยจะให้ส่วนลดกลุ่มกับประกันประเภท 1 เป็นส่วนใหญ่ ส่วนประกันประเภทอื่นๆ จะไม่ค่อยได้ส่วนลดกลุ่ม โดยเฉพาะประกันประเภท2บวกและ3บวก ผมไม่เคยเห็นบริษัทประกันบริษัทไหนที่ให้ส่วนลดกลุ่มกับประกันประเภทนี้เลย และประกันชั้นหนึ่งที่เป็นเบี้ยสำเร็จ หรือเบี้ยแคมเปญหรือเบี้ยโปรโมชั่น ส่วนใหญ่แล้วจะ หักส่วนลดกลุ่ม และส่วนลดกล้องหน้า ส่วนลดกำหนดตัวผู้ขับขี่ทั้งหมด เอาไว้แล้ว ก็มีคนสงสัยครับว่าเวลาเขาคิดส่วนลดเนี่ยเป็นส่วนลดประวัติดี ส่วนลดกลุ่ม ส่วนลดกำหนดตัวผู้ขับขี่ ส่วนลดการยอมที่จะให้มีค่าเสียหายส่วนแรก เขาเรียงลำดับส่วนลดกันอย่างไร ผมตอบว่างี้ครับ ไม่ว่าจะเรียงลำดับส่วนลดกันอย่างไร ก็ สุดท้ายก็ออกมาเท่ากันครับ เพราะว่า คิดจาก เบี้ยสุทธิก็คือเบี้ยที่ยังไม่ได้รวมแวตและอากรแล้วมาหักส่วนลด อันนี้จะเรียงหน้าเรียงหลัง ก็ได้ เพราะว่าสรุปออกมาแล้วเนี่ยเบี้ยจะเท่ากัน แล้วเบี้ยปีต่อเนี่ยเขาคิดอย่างไรครับ ก็คิดเป็นรายคันครับ คันไหนที่มีเคลมก็จะไม่ได้ส่วนลดประวัติดี คันไหนที่ไม่มีเคลมก็ จะ ได้ส่วนลดประวัติดีปีต่อในปีถัดไปเหมือนกันทุกประการครับ และส่วนลดประวัติดีจะต้องแจ้งบริษัทประกันภัยนะครับ คือต้องขออนุมัติไม่ได้เป็นการให้โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นจะต้องให้ตัวแทน เป็นคนแจ้งกับบริษัทประกันภัยว่ามีรถมากกว่า 3 คัน ในประกันประเภท 3 ส่วนใหญ่บริษัทประกันภัยจะไม่ให้ส่วนลดประวัติดี แต่วันนี้ผมขอแนะนำสินค้าของบริษัทนำสินประกันภัย ซึ่งให้ส่วนลดประวัติดีสำหรับประกันประเภท 3 ประเภท 1 และประกันขนส่งสินค้าด้วย โดยเฉพาะประกันขนส่งสินค้าถ้ามีประกันประเภทใดก็ตาม กับบริษัทนำสินก็จะเป็นประกันประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 3 แบบนี้ถ้าซื้อประกันขนส่งสินค้าด้วยก็จะมีส่วนลด 10% สำหรับประกันขนส่งสินค้าครับพิเศษกว่านี้อีกครับสำหรับลูกค้านำสินประกันภัยที่มีเบี้ยประกันภัยตั้งแต่ 15,000 บาทเป็นต้นไป กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการสามารถผ่อนเบี้ยประกัน ได้ สูงสุด 6 งวด ดอกเบี้ย 0% ให้ติดต่อกับตัวแทนหรือนายหน้าใกล้บ้าน หรือจะติดต่อซื้อกับผมซึ่งเป็นตัวแทนโดยตรงของบริษัทนำสินประกันภัย ก็ได้ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของท้ายคลิปแล้วนะครับ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้เพื่อท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปสวัสดีครับ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง ผมอาจารย์สุธีนะครับ ช่อง YouTube สุธีโพธิ์ทองนะครับผมยินดีแนะนำและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง เบี้ยประกันภัยเช็คเบี้ย นะครับประกันภัยมากกว่า34บริษัท